เราสามารถกดเลือกโหมดการยิงของเราได้นะคะ โดยกดที่ F1 เลยค่ะ จะมีการยิงแบบ 1 ครั้งถึง 5 ครั้งนะคะ แล้วก็จะมียิงแบบต่อเนื่องค่ะ ก็คือ tracking นั่นเองค่ะในหน้าที่ 2 นะคะ F1 นะคะ จะตรงกับคำสั่งทิวค่ะ จะเป็นการเปิดค่าชดเชยตัวกล้องนั่นเองนะคะ ตัวนี้นะคะแนะนำว่าให้เปิด on ไว้ตลอดนะคะ ก่อนรับชมคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดติดตามแล้วกดแจ้งเตือน กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้หนึ่งนะคะ ในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะสำหรับคลิปวันนี้นะคะ อย่างที่หนึ่งได้บอกไว้นะคะ เราจะมาดูปุ่มฟังก์ชันการใช้งานนะคะ ของกล้อง Total Station ยี่ห้อ DADI รุ่น DTM 624R ตัวนี้กันค่ะ ค่ะและสำหรับปุ่มฟังก์ชันการใช้งานของเขานะคะ จะมีอะไรบ้างนั้นนะคะ เราไปรับชมกันในคลิปเลยค่ะ ค่ะเดี๋ยวเรามาดูกันที่ปุ่มแรกกันก่อนค่ะ ปุ่มแรกนะคะ ปุ่ม power ตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นปุ่มที่เปิดปิดเครื่องค่ะทำการกดเปิดเครื่องเลยค่ะ ปุ่มต่อมานะคะ เป็นปุ่มรูปดาวตรงนี้นะคะ ก็คือปุ่ม Key Star นั่นเองค่ะ เมื่อกดเข้ามานะคะ ก็จะเป็นการตั้งค่าต่างๆค่ะ ค่ะที่ F1 นะคะ EDM Setting นะคะ ตัวนี้นะคะก็จะเป็นการตั้งค่าหน้าเป้านะคะ และเลือกโหมดการยิงนะคะ เมื่อเรากดเข้ามานะคะ F1 นะคะ EDM Mode นะคะ จะเป็นการเลือกโหมดการยิงนะคะ เราสามารถกดเลือกโหมดการยิงของเราได้นะคะ โดยกดที่ F1 เลยค่ะ จะมีการยิงแบบ 1 ครั้งถึง 5 ครั้งนะคะ แล้วก็จะมียิงแบบต่อเนื่องค่ะ ก็คือ tracking นั่นเองค่ะ ต่อมาค่ะที่ F2 นะคะ Reflector ตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นการเลือกชนิดของเป้านะคะ จะมีแบบ non prism นะคะ แบบแผ่นชีทค่ะ แล้วก็แบบเป้าปริซึมค่ะ ต่อมานะคะที่ F3 นะคะ หากเราเลือกชนิดหน้าเป้าเป็นเป้าปริซึมนะคะ ที่ F3 ตรงนี้นะคะ เราต้องมาใส่ค่า offset หน้าเป้าของเรานะคะ ว่า offset ที่เท่าไหร่ค่ะ โดยการกดเข้าที่ F3 ค่ะ ตัวอย่างเช่นนะคะ offset -30 นะคะ เราก็ใส่ไป -30 ค่ะ จากนั้นนะคะก็กด enter ที่ F4 ค่ะ offset หน้าเป้าของเราตรงนี้ก็จะเป็นที่ -30 นะคะ ต่อมานะคะที่ F4 นะคะ ก็จะเป็นการเซฟค่ะ และการกดออกจากการตั้งค่าหน้าเป้าและเลือกโหมดการยิงนั่นเองค่ะ ต่อมานะคะที่ F2 LED ตรงนี้นะคะ จะเป็นการเปิดไฟหน้าจอค่ะ ต่อมาค่ะที่ F3 ตรงนี้นะคะ Laser Down นะคะ จะเป็นการเปิดเลเซอร์ชี้หมุดนะคะ เมื่อเรากดเปิดนะคะ เลเซอร์ของเราก็จะขึ้นมาแบบนี้ค่ะ ต่อมานะคะที่ F4 ค่ะ Laser Point นะคะ เมื่อเรากดเข้ามานะคะ จะเป็นการเปิดเลเซอร์ชี้เป้าของเรานั่นเองค่ะ เรามาดูปุ่มต่อไปกันค่ะ ปุ่มลูกศรสามแฉกตรงนี้นะคะ จะเป็นปุ่มที่ใช้เช็คค่าพิกัดนั่นเองนะคะ ปุ่มต่อมาค่ะคือปุ่มเมนูนะคะ เมื่อกดเข้ามานะคะ ก็จะมีโปรแกรมการใช้งานต่างๆนะคะสำหรับโปรแกรมการใช้งานต่างๆนะคะ เดี๋ยวหนึ่งนะคะจะมาสาธิตในคลิปต่อๆไปนะคะ ปุ่มต่อมาค่ะ ปุ่มสามเหลี่ยมตรงนี้นะคะ จะเป็นปุ่มที่ใช้เช็คค่าระยะนั่นเองนะคะ ปุ่มต่อมาค่ะคือปุ่ม ANG ตรงนี้นะคะ คือปุ่มที่ใช้เคลียร์หน้าจอค่ะ ถัดมาค่ะคือปุ่ม ESC ตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นปุ่มที่ใช้ในการออกจากคำสั่งต่างๆนะคะ ปุ่มสีเขียวตรงนี้นะคะ ปุ่ม Enter ค่ะ จะเป็นปุ่มที่ใช้ในการตกลงเข้าใช้คำสั่งต่างๆ นั่นเองค่ะ ค่ะต่อไปนะคะ เราจะมาดูที่หน้าจอหลักกันบ้างนะคะ F1 ถึง F4 ค่ะ ที่ F1 นะคะก็จะตรงกับคำสั่ง0เซตนะคะ เป็นการเซตค่าองศาแนวราบตรงนี้นะคะ ให้เป็น0นะคะ ก่อนที่เราจะเปิดฉากหามุมนั่นเองค่ะ ที่ F2 นะคะจะตรงกับคำสั่ง hold ค่ะ เป็นการล็อกค่าองศาแนวราบของเรานะคะ ต่อมาค่ะที่ F3 นะคะจะตรงกับคำสั่ง H set นะคะ จะเป็นการกำหนดค่าองศาแนวราบของเราเองค่ะ ว่าเราต้องการให้ค่ามุมองศาตรงนี้นะคะ เป็นมุมองศาที่เท่าไหร่นั่นเองค่ะ ส่วนที่ F4 นะคะจะเป็นปุ่มที่ใช้สำหรับกดเปลี่ยนหน้าเพจนะคะ ในหน้าที่ 2 นะคะ F1 นะคะจะตรงกับคำสั่งทิวค่ะ จะเป็นการเปิดค่าชดเชยตัวกล้องนั่นเองนะคะ ตัวนี้นะคะแนะนำว่าให้เปิดออนไว้ตลอดนะคะ ปุ่มต่อมานะคะที่ F2 นะคะจะตรงกับคำสั่ง V% ค่ะ จะเป็นการเปลี่ยนค่ามุมองศาแนวดิ่งนะคะ จากองศาให้เป็นเปอร์เซ็นต์นั่นเองค่ะ ถัดมานะคะที่ F3 นะคะก็จะตรงกับคำสั่ง R/L ค่ะ จะเป็นการเปิดหน้าซ้ายหน้าขวานะคะ ของมุมองศาแนวราบของเรานั่นเองค่ะ ค่ะและสำหรับหน้าหลักของเขานะคะ ก็จะมีอยู่แค่ 2 หน้านะคะ ปุ่มต่อมานะคะก็จะเป็นปุ่มตัวเลขและตัวอักษรนะคะ ที่เราใช้ในการป้อนข้อมูลในการเข้าใช้คำสั่งหรือว่าโปรแกรมต่างๆ นั่นเองค่ะ ค่ะและนั่นก็เป็นปุ่มการใช้งานนะคะของกล้อง DADI รุ่น DTM-624R ค่ะ และสำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ ที่สนใจกล้องสำรวจรุ่นนี้นะคะ หรือว่าจะเป็นกล้องสำรวจรุ่นอื่น ๆนะคะ ก็สามารถเข้ามาเยี่ยมชมก่อนได้นะคะ ที่สาขารังสิตค่ะ หรือจะเป็นโชว์รูม P Number 1 จังหวัดสมุทรปราการก็ได้นะคะ ถ้าไม่สะดวกเข้ามาที่สาขานะคะ ก็สามารถเข้าไปเยี่ยมชมสินค้า และสั่งซื้อทางเพจออนไลน์ได้ค่ะ หรือจะโทรเข้ามาสอบถามก่อนได้นะคะ ที่เบอร์ 02-181-6844 หรือจะแอดไลน์เข้ามาพูดคุยกันก่อนได้นะคะ ค่ะและสำหรับคลิปหน้านะคะหนึ่งจะมาแนะนำโปรแกรมอะไรอีกนะคะ ก็อย่าลืมกดติดตามแล้วกดแจ้งเตือนไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดค่ะสำหรับคลิปวันนี้นะคะ ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วไว้พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ขอบคุณค่ะ